เดือนกรกฎาคม 2566 มีดวงดาวโยกย้ายราศีอยู่ทั้งหมด 3 นะครับ 3 ดวงแต่ทั้งหมด 4 รอบนะครับผม 3 ดวง 4 รอบได้แก่ดาวพระพุธจะโคจรในวันที่ 4 กรกฎาคมเวลา 22:59 น.เข้าสู่ราศีกรกฎดาวพระพุธนี้ถือว่าย้ายดวงที่ 1 นะครับต่อมาดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ 14 กรกฎาคมเวลา 16:46 น.ก็เข้าสู่ราศีกรกฎเช่นเดียวกันเป็นดาวดวงที่ 2 ต่อมาดาวพระอาทิตย์นะครับจะเข้าสู่ราศี กรกฎได้ตำแหน่งมหาจักรตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม 2566 เวลา 14:53 น.และดาวพระพุธจะย้ายจากราศีกรกฎไปเข้าสู่ราศีสิงห์ ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคและมหาจักรใน2สถานด้วยกันก็คือวันที่ 23 กรกฎาคมเวลา 0:31 น.เป็นดาวดวงที่ 3 แต่ย้ายครั้งที่ 4 อันนี้คือดวงดาวที่จะโยกย้ายในเดือนกรกฎาคม 2566 ครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุม ภาพรวม ดวงชะตาเดือนกรกฎาคม 2566 เริ่มต้นที่เรื่องราวของความรักในเดือนนี้จะมีเรื่องจุกจิกชวนทะเลาะพ่อแง่แม่งอนขี้งอนกันไปให้อารมณ์เสียนะครับคุณต้องระมัดระวังควบคุมอารมณ์ของคุณให้ดีๆเพราะราหูเนี่ยใจถึง ช่วงนี้มีปัญหาเยอะนัก ฉุนเฉียวด้วยโอ้โหบู๊ลุยเต็มที่เลิกเลิกเลยเลิกก็ได้ไม่ง้อเดี๋ยวมันจะพังมันจะยุ่งกันควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีๆสักหน่อยหนึ่งนะครับเรียกว่า รักยาวก็ให้บันรักสั้นก็ให้ต่ออยากจะอยู่กันยาวนานยืดหยุ่นกันไปอย่าเอามาเป็นเรื่องเป็นราวแต่ถ้าคุณอยากแป๊บเดียวนะครับรักสั้นให้ต่อเดี๋ยวแป๊บเดียวเรื่องราวนิดๆหน่อยๆเอามาต่อเสาเดี๋ยวมันเกิด ความยาวกันยืดทีนี้แหละปัญหามันจะยุ่งนะครับอันนี้คืออันแรกก่อนนะครับต่อมาเนี่ย ในเรื่องของ บริวารนะครับเดือนนี้เนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดหรือการสื่อสารให้ดีๆเพราะดวงชะตาในช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์นะครับ ที่มันจะมีปัญหา ต้องกลั่นกรองเรื่องราวต่างๆให้ดีอย่าได้เชื่อคำใครง่ายๆหรือหูเบาไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาบานปลายตามเข้ามาอันนี้ต้องระมัดระวังสักหน่อยสำหรับชาวราศีกุม ในเรื่องของเงินทองถือว่ามีจุดที่ดีนะครับแนวโน้มเงินเงินทองทองเนี่ยมีเงินเข้ามาได้โดยง่ายสบายๆไม่ต้องเหนื่อย แบบเดือนอื่นๆเดือนก่อนๆหรือเหนื่อยกว่าคนอื่นเขาถือว่าราศีกุมเดือนนี้มันดีเรียกว่าคุณมีฐานลูกค้า FC ของคุณอยู่แล้วคุณก็ขายกับฐานลูกค้าประจำลูกค้า FC คู่ค้าของคุณเดี๋ยวเขาก็ซื้อคุณเสนออะไรเรียกว่าช่วงนี้ง่ายหน่อยก็ถือว่าไม่ต้องเหนื่อยคิดการตลาดคิดอะไรให้มันยุ่งยากใช้ของโปรโมชั่นเดิมใช้ของเก่าเดิมเอามาขายใหม่หรือโปรโมชั่นที่เคยใช้มาแล้วเมื่อต้นปีเอากลับมาขายใหม่ช่วงกลางปีเดี๋ยวคนก็กลับมาซื้อคุณอีกนี่ มันถือว่ายังมีมุมมีจุดที่ดีนะครับในเรื่องนี้ โอกาสนะครับเรื่องของงานมีโอกาสปรับปรุงพัฒนาต่อยอดให้เป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีในช่วงแรกๆอาจจะไม่คุ้นชินสักเท่าไหร่แต่พอผ่านไป การพัฒนาทักษะของตัวคุณเองต่างๆมันจะค่อยๆเข้าที่เข้าทางเป็นไปในจังหวะมุมที่ดีขึ้น แต่ถ้าหากว่ามีจุดที่ต้องระมัดระวังในเดือนนี้นะครับก็ขอเตือนอยู่1จุดต้องมีสติพิจารณาให้มากๆเพราะเดือนนี้เนี่ยมีเกณฑ์จะถูกหลอกในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเรียกว่าถ้าใครอยากบูชาพระเครื่องกำลังจะหามาเล่นเดือนนี้ระวังเดี๋ยวได้พระปลอมพระเก๊ของไม่แท้นะครับนับถือพระ มีใครชวนไปพระใหม่ๆช่วงนี้เขาว่าขลังดังศักดิ์สิทธิ์ดวงชะตาคุณมีเกณฑ์จะถูกหลอกต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับแนะนำก็ทำบุญที่ เคยนับถือกันอยู่เคยศรัทธากันอยู่พ่อแม่ครูอาจารย์ที่เคยนับถือกันอยู่ทำ รูปเหล่านั้นไปก่อนหรือ ว่าคุณจะไปทำวัดที่เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองอันนี้ถือว่าไม่ได้ห้ามก็ไม่มีข้อเสียนะครับเช่นวัดใหญ่ชัยมงคลวัดพระพุทธชินราชวัดคู่บ้านคู่เมืองประจำจังหวัดหลวงพ่อโสธรอย่างนี้นะครับพระไสยเนี่ยนะครับหนองคายต่างๆก็ยังคงเป็นไปได้อยู่ปกติแต่ถ้ามีใครจะไปที่ใหม่ๆที่ไม่เคยไปอย่างนี้ต้องระมัดระวังมันคือจุดที่เดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีกุมในภาพรวม ของเดือนกรกฎาคม 2566 ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีความสนใจในเรื่องหลักโหราศาสตร์หรือดูแล้วอาจารย์มีการทายรายละเอียดกลเม็ดเคล็ดลับที่แม่นยำหรือว่าเราจัดกิจกรรมอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นดูดวงไลฟ์สดหรือว่าลงใน YouTube ต่างๆดูแล้วนะครับสนใจสามารถนะครับสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตรงหน้าท่านได้เลยนะครับในหลักสูตรนี้เนี่ยจะมีเรื่องของรายละเอียดกลเม็ดเคล็ดลับต่างๆที่ได้ร่ำเรียนมาจากเหล่าบุรพาจารย์หรือเหล่าคณาจารย์นะครับ สืบทอดต่อกันมาเมื่อเราได้เคล็ดลับนั้นแล้วผมก็จะนำเคล็ดลับนั้นมาถ่ายทอดให้กับคุณในหลักสูตรออนไลน์นี้ไม่ต้องกังวลว่า ไม่เข้าใจไม่มีพื้นโหราศาสตร์ยังไงเข้าใจแน่นอนนะครับรับประกันได้ สำหรับท่านใดที่มีความรู้อยู่แล้ว ถ้าคุณได้ลงเรียนคอร์สนี้ คุณจะได้กลเม็ดเคล็ดลับ เทคนิควิธีการข้อสังเกตในแง่มุมต่างๆ ว่าที่อาจารย์ได้ทายแล้วนะครับ ผลงานที่ผ่านมาแม่นยำมีวิธีการดูการอ่านอย่างไร การเรียนออนไลน์นี้หลักสูตรนี้เรียกว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถสแกน QR Code ที่ได้ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือเข้ามาถาม เข้ามาดูกันได้นะครับ